ก็สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และ Facebook นะครับผมวันนี้มาพบกับผมช่างอัดพิจิตรนะครับเหมือนเดิม วันนี้จะมารีวิวสินค้านะครับ มีเข้ามาเยอะ นะอันนี้เป็นสินค้าส่งออก ต่างจังหวัดนะพี่นะ อันนี้ไปทางนครสวรรค์นะพี่นะลูกค้ามาไม่ดูของนะครับ ไม่ต้องมาดูของแล้ว โอนตังปุ๊บเดี๋ยวผมจัดส่งให้เลยนะพี่นะ ตัวนี้จะเป็นสยาม NC 131นะพี่นะจะเป็นตัวนูน ตัวนี้จะเป็นตัวนูนนะพี่ นี่จะเป็นตัวนูน อันนี้ขายไปอยู่ที่17,500นะพี่นะแต่ค่าส่งต่างหากนะพี่นะ นี่เราจะพามาชมของนะพี่นะวันนี้มีของเข้ามาเยอะ นี่นะครับมีหลายตัวหลายสภาพนะพี่ออกมาเยอะเลย ที่ร้านจะเป็นของคัดเกรดอย่างนั้นนะพี่นะจะเป็นคัดโครงสภาพดีๆนะพี่นะ ภาพสวยๆ นี่ก็ราคาไม่แพงนะพี่เริ่มต้นที่ 5,500นะครับมีหลายตัวอยู่นะพี่นะของมันลงหนึ่งรถ มีหลายตัว ข้างในก็มีอีกนะพี่นะ มีตัวนี้ตัวนึงนะพี่นะล้อขึ้น นี่ ปลายทางโคราชนะพี่นะนก NT11 นะครับเนี่ยปลายทางรอรถมาขึ้นนะพี่ตัวนี้ ลูกค้าโอนเต็มจำนวน สินค้ามีหลายตัวนะพี่นะ จะเป็นบิ๊กจิ๋วก็จัดโปรอยู่10,000นะพี่นะ10,000ท่านใดสนใจตัวไหนก็ แคปรูปส่งมานะครับ Facebook ก็จะเป็นช่างอัดพิจิตร นะครับ นี่นะครับของก็ยังมีให้เลือกนะครับของมันจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะพี่ สนใจตัวไหนก็มัน เยอะนะพี่เนาะถ้าสนใจตัวไหนก็แคปรูปส่งมานะพี่นะหรือโทรสอบถามผมก็ได้นะพี่นะเดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้0615755256นะครับช่างอัด สนใจตัวไหนก็ โทรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับพี่ ล้อยางมือสองอะไรก็ยังมีเหมือนเดิมนะพี่นะ คลิปนี้ก็จะสั้นหน่อยนะพี่นะพอดีว่าจะรีบไปส่งของให้ลูกค้านะพี่ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่นะฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับพี่ สวัสดีครับ